สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันกับร้านภานุพงศ์นะครับ วันนี้ก็จะมาขายเจ้า เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น สองที ตัวแรงในตำนานนะครับ คันนี้อายุประมาณ สามสิบ กว่าบวกๆนะครับ เป็นรุ่นพี่ผมประมาณ รู้สึกว่าจะ สามสี่ ปีประมาณนี้เนาะ ครับผม ก็มาดูรายละเอียดกันเลย คันนี้ก็ชุดสีนะครับ เบิกใหม่เนาะ เบิกใหม่แล้วว่าใช้มาสักพักหนึ่งละ อ่า ป้ายทะเบียนกรุงเทพ สี่สามหนึ่ง เลขสวยๆเลย ชุดสีผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้ อ่า มาดูสีโครงกัน สีโครงก็เก็บมาแล้วเนาะ ครับ มีสติกเกอร์แปะมาให้ตรงนี้ คันนี้ภาษี สองห้าหกแปด นะครับ ผมเพิ่งไปต่อมา อ่า ยังไม่ได้เปลี่ยน หก สิงหา สองห้าหกแปด อันนี้เป็น หกเจ็ด เนาะ มาดูรายละเอียดกันก็ฝาครอบเครื่องยิงทรายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยิงทรายเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อคอมดาวนะครับ คอมดาวตัวนี้ก็หายากนะครับ เป็นคอมดาวตัวเก่า คอมดาว หนึ่งจุดหก นะครับ หน้า สิบเจ็ด หลัง สิบแปด นะครับ อ่า ไปดูกันล้อหลัง หน้า สิบเจ็ด หลัง สิบแปด ตรงรุ่นนะครับ ถ้าใส่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นี่คือ โอ้โห ไม่ได้เลย ต้องหน้า สิบเจ็ด หลัง สิบแปด เท่านั้น รถตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็ยางก็จะเป็น ไอ อาร์ ซี หน้าหลังนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นลายตรง อืม ลายตรงหล่อๆกันเลย ข้างหลังก็จะเป็นลายทั่วไปนะครับ ที่คนสมัยก่อนเขาชอบใส่กัน แล้วก็มาดูท่อนะครับ ท่อสูตรเป็น เอ เอช ที Stainless นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว นี่ท่อลอดไปเลย แล้วก็หม้อน้ำมีเนียมนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยหม้อน้ำมีเนียม สำหรับสายจอดนะครับ สายจอดไม่ค่อยได้ขี่ หม้อน้ำมีเนียมก็เป็นอีกหนึ่งทางออกนะครับ นี่ไม่ผุไม่พังนะครับ สวยๆใหญ่ๆเต็มแผงกันไปเลย ขี่ไกลยาวๆครับ คันนี้ผมขี่ไปกับกรุงเทพเป็นประจำนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เรื่องการขี่ไกล ขี่จนปวดหลังนะครับ รถไม่มีพังครับ หลังคนจะพังก่อน แล้วก็คันนี้เป็นออโต้ลูปแยกด้วยนะครับ ไม่ใช่ออโต้ลูปผสมนะ ออโต้ลูปแยกเติมใต้เบาะครับ ไม่จุกจิกเรื่องการใช้งาน พามาดูหน้าปัดกันนะครับ หน้าปัดไมล์เนี่ยใช้ได้ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมล์วัดความเร็ว ไมล์ระยะทาง อ่า มันจะมีแถวล่างกับแถวบนเนาะ ใช้ได้หมดครับ สองแถว แล้วก็วัดรอบ วัดรอบก็ใช้ได้นะครับ เกจความร้อน โอ้โห เกจความร้อนนี่สำคัญนะครับ สำหรับรถสองจังหวะเนี่ย เวลารถเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันจะฟ้องเลย ความร้อนจะขึ้น ขึ้นมา อ่า มันจะผิดปกติ แล้วก็เกจ์น้ำมันนะครับ ต้องมีใช้ได้นะครับ ก็คันนี้เปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำให้ใหม่นะครับ เฟืองปั๊มน้ำคือตัวปั่นน้ำนะครับ ในหม้อน้ำ เปลี่ยนให้ใหม่ครับ เพราะว่าผมเพิ่งขับรูดไป <laughs> ตามการใช้งานนะครับ รถเก่าก็ต้องมีบ้างนะครับ อาการเฟืองปั๊มน้ำรูดนะครับ ไมล์วัดรอบจะไม่ขึ้นนะครับ รถจะยังสตาร์ทติดนะครับ แต่ไมล์วัดรอบจะไม่ขึ้น เพราะว่าไมล์วัดรอบเนี่ย สายไมล์มันเนี่ยไปปั่นกับตัวเฟืองปั๊มน้ำนะครับ ทำให้เรารู้ว่า อ่า ไมล์วัดรอบไม่ขึ้นสันนิษฐานก่อนเลย เฟืองปั๊มน้ำรูดนะครับ แล้วก็ความร้อนเนี่ยจะฟ้องเลย ที่สำคัญก็คือเกจ์ความร้อนนะครับ รถผมเนี่ยความร้อนจะขึ้นอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่า ถ้าเฟืองปั๊มน้ำรูดปุ๊บ ก็คือปั๊มน้ำมันไม่ปั่นแล้ว อ่า อันนี้นอกเรื่องมา ความร้อนก็จะฟ้องขึ้นมา พอความร้อนขึ้นเนี่ยเราก็เอ๊ะละ เอ้ย รถมันเป็นอะไรวะ ความร้อนขึ้น อ่า มันเป็นอะไรอ่ะ ก็เลยจอดดูคราวนี้ก็โทรไปถามเนาะ ช่างหลายๆคน ช่างที่รู้จักกันเขาบอกว่า อ๋อ เฟืองปั๊มน้ำรูด ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว เฟืองปั๊มน้ำเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ มันพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะสึกหรอสึกกร่อน ทำให้มันรูดได้นะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนก็หมื่นโลครับ หรืออาจจะสองหมื่นนะครับ ถ้าขี่แบบเรื่อยๆ แล้วแต่คุณภาพของ อ่า เฟืองที่เราซื้อมา ผมก็ได้ทำการซื้อของเทียมมานะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมหาซื้อของแท้ไม่ได้นะครับ ผมหาทั้งสระบุรีแล้ว พี่ครับมีของแท้ไหม พี่ครับมีไหม ไม่มีนะครับ เขาก็เลยแนะนำว่าของเทียมดีกว่า เพราะว่าของแท้เนี่ยก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ พอเป็นพลาสติกเนี่ยระยะเวลาที่มันเก็บไว้นานๆเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เฟืองมันกรอบนะครับ ก็ใช้ของเทียมดีกว่าครับ เขาบอกว่าคุณภาพไม่ต่างกัน โอเคครับ ก็คันนี้จบอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็พี่ๆคนไหนครับ อยากซื้อความฝันให้ตัวเองเนาะ ที่เมื่อก่อนเราไม่ได้มีเงินซื้อ พี่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม เก้า หก สาม สอง หนึ่ง นะครับ ซื้อรถกับผมไม่มีมัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับ ย้ำว่าไม่มีมัดจำไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น มาดูรถหน้างานจ่ายตังค์อย่างเดียว เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่โจรเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าหาซื้อรถจริงๆเนี่ยหายากมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่โจรทั้งนั้นเลยครับ ในโลกโซเชียลของเรา ถ้าเป็นไปได้อย่ามัดจำครับ อย่าให้เขาได้เงินไปฟรีๆ ครับผม วันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ